สวัสดีครับ เราก็สู่ช่อง Jua Patihan ลิงเมสยา vs เงือกลิเวียน
หมื่นครับ
แล้วนี่อะไร
เริ่มจั่วแล้วเริ่มจั่วแล้ว
ไม่กอด
โยนทิ้งได้เหรอ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ชื่อชื่อตัวอะไรวะ
มันชื่อ Grab เอ้ยไม่ใช่ปูปูผมลืมชื่อมาแต่ว่าไอ้
เออ
เปลี่ยนสามครับ
เมทาชิมจัดเป็นการใช้ไม้อะ
เป็น
ใช้กิ่ง
เออ
สองเป็นสอง
กิ่งไม้โง่ๆอะ
ทำไมหน้าตามันบูดจังเลยอะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หน้าทำบูดไง
หน้าตาดูโง่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เข้าเลยครับ
อ๋อ โอเคโอเค
คิ
ไปเคลือบสีมันเป็นสีม่วงนะ
นะ
ลิเวียว่ะ
ลิเวียวะ
ไล่มาอะไร
ลิเวียลิเวีย
ไอเราไอเราก็ข้างไอเราก็ข้างรักซะด้วยสิ
บอกหนึ่ง
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
โกงจัดเลย
แตกแล้วเนี่ย
ล็อกเป้าล็อกเป้า
แตกแล้วนะ
รีเวียกูแตกแล้ว
บอสวัน
คุณโดน
ไปเลย
โอ้
นี่
ไปนะครับ
เปิดห้าสาม
อือหือไลฟ์เป็นสาวน้อยอือ
ลงสกิลเวล
สาวน้อยบริสุทธิ์
หือ
โอ้
อื้อหือ
อุ้ยสลีปมัน
อื้อหือ
โอ้สลีปคุณคุณนะ
สลีป
อื้อหือติดโอ้โห
เนี่ย สลีปน่ารักมากเลย
สลีปหน้าตาคุณคุณ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
รับเทค
มันมันต้องเบอร์ไหมเนี่ย
มันต้องเบอร์ไม่ต้องเบอร์ไม่
โอ้โหโอ้โห
สลีป
ไม่ติดเลยไม่ติด
โอ้โหเราเราจองเราก็มุ่งเกินไปละ
จัว
เฮ้ย อันนี้มึง
เออ
เอ้ย
ไลท์
เอ้ย
มุ่งมั่น
จัว
เอ้
มาก
ลืมจั่วลืมจั่วเออจั่วจั่ว
ยจัวจัวก่อนจัวก่อนนะ
กินอะไรอ่ะบาสเอา
สกิล สกิล
PC หนึ่งใบเข้าโซ่
เปิดห้าหาสาม
สลีปที่กูปล่อยให้มึงนี่
เหลือสามใบ
ใช่แล้ว
ไอสัตว์เก็บอย่างดีเลยนะ
แน่นอน
กูไม่มีตังค์กูเลยปล่อย
ใช่พี่
เราอยากเอาคืนไหมล่ะเอาเจ้าสาวคืนนะ
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย
มาแนวโจรซะแล้ว
ไม่ได้แล้ว อันนี้พังแล้ว
เออ
มาแนวโจรซะแล้วทิ้งมาหนึ่ง ทิ้งเป็น
เอาหนึ่งใบขึ้น
หือหือทิ้งเป็นอะไร
ที่เหลือเข้าโซ่
เอ่อ คิติคอน
ห้ามซ้ำกันห้าใบได้รับเทค
โอ้
ซูเพียไรโซบัส
เฮชิน
เปิดท็อปเจ็ดใบ
โอ้ย
เฮ้ย
ในที่สุด
แปลงร่าง
ในที่สุดก็ได้แปลงร่างแล้วที
มันมีครับพี่
มีไหม
แม่งเอ
เอ้ย้ไม่เจอ
ไม่มี
ไม่ครับชื่อไม่
ไม่มี
ย
ซ้ำกัน
เปิดตั้งเจ็ดใบ
ก็ชื่อไม่ซ้ำไง
ที่
นี่ได้จั่วใช่ไหม
ใช่ ได้จั่วหนึ่ง ถ้าโซบัสเป็นตัวเริ่ม
ใช้ชื่อไม่ซ้ำ แล้วก็ต้องเอา
นี่
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โซบะเป็นใครนะท็อปไอดอลลิเวีย
ไอ้
ใช่ครับเออ
เฮ้ยนั่นเกรดสามปะ
เออนันเกตสามไม่ใช่เหรอ
จากนั้นคอเปิดห้าหาสาม
อันนี้อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
อ่าชื่ออะไร
โซบัสจ่วยตัวเนี้ย
ตัวนี้ชื่อ
ชื่ออะไรวะ
แต่มันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
นี่อ่าฟัง
นี่
เพื่อจะให้ชื่อไม่ซ้ำ
ชื่ออะไร
อ่า
เจอ
ฮะ
คนพากย์อ่านเลยฮะ
แก๊ปชื่อไม่ซ้ำ
อ่าชื่ออ๋อ น้องใหม่เบอร์มิวด้า
น้องใหม่ น้องใหม่
ลิเวีย
แหมลำนานจริงๆ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
น้องใหม่เมอร์มิวด้าสี่สามเหลี่ยม
ลงสกิล
อืม
ทิ้งคิวชิวอ่ะ แบทเทิลตีเลยแปดพันแวน
เอาเลยครับผม
เช็ค
โดนอืมเออ
ไม่เจอ
อืม
เราก็ไม่เจอโดนอี
แปดพันแวน
แล้วก็กู
กรอบไง เครียดเลยปล่อยเลยเฮ้ย
มาเลย
อุ้ยโอ้โห
รอ
จอแจ็คเกอร์
อาจัว
โอ้ยคนนี้เขาก็มอสตบนะ
เอ อโอ้โห
พอมาหนึ่งพอมาหนึ่ง
ต้องลองมาดูมือนะฮะ อยากให้ดูมากเลยตอนนี้
นะ
ดูดูดูเลย ดูสภาพ
เฮ้ย เราอารัมพบทเยอะ เราไลฟ์เลย
เออลายแล้วกัตโทล่า
บวกหมื่นเป็นกา
ไม่มีอะไรแล้วก็ตีเลย
โชจี้
ตีแหวนเลย
โจมตีงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มิดการ์ดเลย
นี่ไง perfect guard เลย
โอ้โห อืมนี่เลย
อุ้ย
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 ตีเกตก่อน
skill ฮัตสึโด เมื่อจบการต่อสู้หนึ่งใบมาล็อกแล้วก็จั่ว
สองหนึ่งครับสอง
ตัวหนึ่งใบแล้วก็จบ
หนึ่ง
นี่
เธอแล้วครับผม
เอ้ยปลดล็อกด้วยปลดล็อกเฮ้ยยัง
นี่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
รอ
จากนั้นจัว
เฮ้ยเฮ้ย
น่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัวอยู่นะเนี่ย คุณโดนคุณโดน
สามหมื่นสาม
นั่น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 
เออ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 อ่นนั่นนั่นนั่น
เออ ประเทศ
เฮชินแปลงร่างเป็นคอรัส
ไร กิวโซชาร์จ
เราผิดตัวหรือเปล่า
แล้วเล่นสายไหนเนี่ย
เออเราใส่
เราเล่นสายไหนอะเนี่ย
ลงสกิลมาลงเปิดท็อปคอ
ไหนเนี่ย
โอ้โห
ร้อยสี่ใบ
โอ้โห
ไอ้หนูนี่ถ้ามัน
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อยู่หลังชาวบ้านมันจะบวกสองพันนี่
แบทเทิลตีแวนเลยหนึ่ง
เฮ้ย
อัน
หมื่น
ลุกขึ้นมาแล้วก็ลบ
นี้บวกห้าพันด้วย
อันนี้บวกห้าพัน
นี่ตัว
ก็น่า
มีคอลัมน์
สกิลของ
กลัวอยู่นะ
นี่
น่ากลัวอยู่นะ โอ้โห
เอาเราก็ไม่เคยมีการ์ดเลยว่ะ
หนึ่งหมื่นแวน
เออ เรากาดแบบกาดน้อยด้วยอ่ะ แย่ละ
สามหมื่นแปด
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อื้อหือ เฮ้ยโดนโอ้โห
อีโอ้ย
ชี้ชี้
เฮ้ยขี้
ห้า
ชี้
ไอสัตว์
สองหมื่นสาม vanguard
โอ้เสียงแรงอีก เฮ้ยอ่ะห้าพัน
ผ่าน turn
ผ่านครับ
ไป
เฮ้ย Lady
เลย
แรงเกอร์สเลอร์
Bachelor
มึงต้อง
อันนี้ไลท์เลยเอ้ย
ไรไก่สีส้ม
เมสยาส้ม
ไก่ส้มฟอสทูเรียกขึ้นไป
ไปเลย โอ้โห ออติมัสพราม
เอาที่บัตรฟาร์มด้วย
เอาติมาครับ
อุอุอะอะ
โอ้โหโอ้อาอา
โอเค
เครียดเลยวะ
มีโซบาร์หนึ่ง
skill ฮัสโดชุบสองตัวจากในดอก ไม่เกินสองตัว
ชุบอะไรครับชุบอะไรครับ
นี่เลยครับผม
อืออือแล้วก็วิ่ง
ล็อกไปเลย
ล็อก
ร็อกคือ
ล็อกคือ
rock on
แค่นี้แหละพอแล้ว
เครียดเลย ออติมัสพรามโจมตี
พอก่อนเก็บมือไว้ก่อนเดี๋ยวตายอ่ะตีเลย
สี่หมื่นสาม
อะไรครับ
สามหมื่น
สามหมื่นสองคี
สามหมื่นสองคริ
อืมโดนออติมัสพราม
สองได้
พีจี้ทิ้งรีเวียเลย
ต่อย
ล็อกจัด
โอเคล็อกไปบวกหมื่น
ร็อกโอ้โห จิ้มแวนบวกหมื่น
จิมแวน
อืมจัดการเลย
เอาตีเลยยี่สิบสามอันล็อกหมด
อ๋อมือสี่ใบ
unlock
เลย
อื้อหือบวกหมื่นบวกหมื่นโอ้โ
บวกตัวละหมื่น
อ๋อ มันแรงเหลือเกิน
ห
ปล่อยเลย
ไม่ปล่อยเลยเหรอ
ขางเลย
ก็เตรียมเลย บอร์ด
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย ได้หิวเว้ยได้หิวเว้ย
ยูทริกเกอร์ พลังให้ไหน
คิวทิกเกอร์พลังให้
อะไรออติออติมัสพรามอะ
อืม ให้ออปติมัสพามเลยอืม
ปัดเลยปัดเองเลยปัดเองเลย
ไม่เจอ
บริการตัวเองครับ
ใหญ่เลย
ไปเลยออติมัสพราม
ตัดเลยโอ้โหแรงไปห้าหมื่น
ปล่อย
โอ้ย
บวกหมื่นนี่
โอ้โห
ไม่เจอ
บอดจัดบอดจัด
อืม
ปรับ อันนี้บวกห้าพันบริการตัวเองด้วย
อ่าใช่บวกกับตามที่มีล็อกด้วย
แวนสามจีตี
ตีใคร
สองสาม
ตีแวนเลย
ปล่อยเลยฮิวพลังฮิวได้
จบเทิร์น
เฮ้ย
เฮ้ยแข่งกันโม้ไป
ฮิวเป็นลิเวียเกตสอง
เฮ้ยปลดล็อกปลดล็อก
สองสามสามอีก
หมดล็อก
วิ่ง
นี
ออติมัสพราม
่
Stand and Draw อุ้ย
เฮ้ยไรเป็น
ไรริเวียท็อปไอดอล
เออ ท็อปไอดอลรีเวนจ์
กิมมาเจอรี่กิฟต์ฟอส
ฟอร์ซ
โอ้หลอด
เขาเลยขี้ตาย
สกิลริเวียเมื่อลง
กู กู กูเงียบเหงาแบบทิ้งหนึ่งทิ้งหนึ่งจั่วสอง
คอตบาหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งจัวสอง
เฮ้ย
สี่
อะจึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยขึ้น
สามแปดสี่หก
ยังไงฮะ
บ่อยจังอะใบนั้นอะรักเหรอ
สกิลอ่าแวนติดท็อปลีดอริเวีย ทิ้งตัวเองจั่ว
จั่วหนึ่งหารีเวียนจากในดรอปขึ้นมือ ใบใสก็ได้
นั่นแหละ
แมวน้องใหม่รีเวียนขึ้นมือ
เด็กมันก็อย่างเงี้ยแหละโอเคสามเต็มมือ
น้องใหม่ น้องใหม่
เออน้องใหม่รีเวียนนะไม่เท่เหรอ
เออไม่เอาน้องใหม่เหรอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
มึงโดน
น่ากลัวนะ
battle เลยหมื่น
อ่าเอาข้ามด้วย
โอ้โหโจมตี Lady Battle
ทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะให้ก็ได้
อ่ะ
สองหมื่น van
เราอารัมพบทซะเยอะเลย
เออทำเหมือนจะไม่ให้นะ
เออคุณกล้าตีทรานส์ฟอร์เมอร์ผมป่ะล่ะ
สิบสาม van
อืมโคตรเบาอะ
ให้เลยที่แปดสองได้
สองไดส์โอ้โห
ออ van
เฮ้ยเฮ้ย
ออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
van
โหยไดโมจัด
โมโม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหบอเดอร์โอ้
โอ้โหออเดอร์หมด
โอ้ my
โหหมดหมด
หมดตูด
god
skill ลิเวียทิ้งมือสองหนึ่ง
หมดแล้ว หมดจริง
แล้วก็
เนี่ยเราชอบบัตรไดก็เป็นเงี้ย
เห็นชิน
สอง
แปลงร่าง
แปลงร่าง
หมูจัด
อย่า
จงตื่นขึ้นมา ร่างอวตารของฉัน
ร่างอวตารของฉัน ไรลิเวีย ฟอร์ดวัน
ฟอร์ดโอเวอร์ลอด
skill สองตัวนี้รีเวียลงลุกลุก
โอ้โห
skill รีเวีย counter blast หนึ่ง
ไม้กา อืม
ทิ้งหนึ่งจั่วสอง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
โอ้โห
ทิ้ง heal trigger จั่วการ์ดสองใบ
โอ้โหไม่นะ
คุณการไม่ให้ผมรอดเลยใช่ไหมฮะ
ได้ลบหนึ่ง
ได้รับหนึ่ง
ตี vanguard
เท่า
นี่สอง
สองหมื่น
ไหรครับสองหมื่น
หมื่น เครียดเลยว่ะไม่ตกสกิกเลย
อืม เอออย่างนี้ตายฮะ
เดี๋ยวไฟนอลฮิวเดี๋ยวฮิว
โอ
ตายจ้ริง
ฮิวไง
โอ้
เดี๋ยวเช็คฮิวฮิวเธอหน้า
โอ้ร้องไห้แล้ว
โอ้ร้องไห้เลยว่ะ
น้ำตาไหลแล้ว
ยี่สิบสาม vanguard หนึ่งได้
เอาไป
นี่
ดีเลยครับ
นี่โอ้
คีออกข้าง
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โห
ยี่สิบสามสามสามสองคี vanguard
ยังก่อน
หยุดก่อนหยุดเลย
หยุดก่อน
หยุดหยุดหยุดตรงนั้น
ว่าละ
ปั่นเธอเลย
เฮ้ยจัวได้เว้ลาเอา
โอ
คืนได้เวลาเอาคืนไหล
Stand and draw ไรไก่สีส้ม
โอ้
ไก่ไป
แตก
เอาไก่ไปเทคเลย
เอาเลย
โอบาสหนึ่งครับ
เมสยา
ปึ๊บ นี่เอาเอาออติมัสพรามมาล็อกอีกตัวหนึ่ง
นี่เลยออปติมัสพาม
ชิบหายไป ตัวบูทตัวบูทนี่นี่
นี่แล้วกันเออล็อกครับผม
โคตรตึง
ล็อกล็อกนี่
เฮ้ยออติมัสอยู่ผิดแขนออติมัสแขนไดเมนดิ
เออ
เอออันนี้
เออ
เอ้ยอันนี้เขาเขาโดน reverse
อันนี้ อะไรอ่ะ อันนี้เป็นดีเซปติคอน
อ๋อดีเซปติคอน เอ้ยแมกกาทอนแมก
ดิเซปคอน
เออเมกาทอน
กาทอน
เมกาทรอนเมกาทรอน
เมกาทอนนะ
โจมตีเลยแมกกาทอน
โอเคเลยสามหมื่น
สามหมื่น
สองขี้
สองคลี
โอ้ไม่นะรีเวียนคุ้ง นายต้องเสพแล้ว
เออขออีกห้าพัน
โอ้
เออ
โอ้
เออมือสั่นมือสั่นเออ
โอ้
โดนอะไร
โอ้กัดไม่ได้
เออ
เซฟ
มามา
ล็อก
มา
บวกแวนการ์ดหนึ่งหมื่น
หือ
การ์ดตีเลยสองหมื่นสามบวกล็อก
ปลดล็อกหือดิโอ้โห
บวกตัวละหนึ่งหมื่น
แมกกาทอน
ขอแปะไว้เลยอ่ะ
โนการ์ดเข้ามาเลย
โอกาสเหรอเออเรื่องสอดซะแล้วอืม
อุ้ยโทษโทษ
อย่าขี้พอ
โอ้โหบอดจ้าโอ้โห
โอ้โห
เช็คไม่เจอ
ลุงทานไม่ทำจะเป็นอย่างนี้
ตายแน่
แมกกาทอนโจมต
ไม่กระถอน
ี
ขอข้างแรงก่อนเลยไป
อะไร
พีจี
เฮ้ย
หนึ่ง
มีอีกใบเปล่า
แมกกาทอนล็อก
แค่นี้แหละ
อันนั้นบวยห้าพัน
พีจี
เออ
เฮ้ย
นานี้
หมื่น
ตายแล้วกู
แมกกาทอนปลดล็อก
มือเท่าไรเขาเทิร์นจัว
เอาเลย
มีกี่ใบอ่ะอ๋อโดน
โอ้ไม่นะ ดีเซติคอน
กิ้ว
โดนนางเงือกเลยแล้ว
เป็นฝ่ายแพ้แล้วเนี่ย
โซบะสอง
ไม่นะ
เอาการดที่ติดชื่อรีเวียเกียร์สามขึ้นมือ
เฮ้ย มาอีกแล้ว Jua Patihan
ไม่ไม่ปฏิหารย์แล้วตอนเนี้ยปฏิหารย์อย่างเดียวคือฮิว
ตัดให้หน่อย
เช็คปฏิหารย์
อืม
ภาษาอังกฤษอะ
เดี๋ยวผม
ฮิวเท่านั้นอ่ะ
คอคริติคอนทิกเกอร์
ตัวอะไรหามันเป็นทับศัพท์นี่
แบทเทิลสองหมื่นแวนการ์ด
JP อะ
นี่รอลุ้นรอลุ้นห้าพันเฮ้ยหมื่นหมื่นหมื่น
ก็รู้ทั้ง
ทั้งรู้
โอ้ไม่นะ
ว่าใบมันน้อย
แมกกาทอนก็เยอะซะเหลือเกิน
ยี่สามแวนการ์ด
บนมือไม่มีหรอก
มือใบเดียวน่ะ
ไม่มีก็บ้าแล้วเอาดีๆก่อน
ไม่มีอะไร search เมื่อกี้เลย
เราเราไม่พิมพ์เป็นชื่อช่องไปเลย
ไม่มีอะไร search ตะกี้เลย
ไม่มีก็บ้าแล้ว เฮ้ย
ตายซะเถอะแกน่ะ
มา
โอไมวะโมชินเดรุ
เข้ามา
โอ้ไม่เจอ
เฮียเออ
เอ้ย
ตัวลอยไปแล้ว
แมกกาทอนตัวแตก
ตัวแตกเลย
โอ้ไก่ส้ม
ไก่ส้มเลย
นี่ชัยชนะก็เป็นของท็อปไอดอลลิเวียน
อืมโดนนางเงือกเล่นแล้ว
นางเงือกตัวตึง
นางเงือกตัวตึง
เออเต็งไปเต็งไป
ยังอะยัง
เอาเลย
นี่ก็จบไปเพียงเท่านี้